เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีวิวทุ่งนาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ กับพื้นที่กว้างๆเลยครับ หลังนี้มีที่ถึง5ไร่เลย อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ป่าไม่กันดารครับท่านใดกำลังมองหาบ้านพื้นที่กว้าง แต่ไม่ไกลแหล่งความเจริญ ลองดูแปลงนี้ครับน่าสนใจ พื้นที่5ไร่ครับ มีบ้าน3หลังเลยครับ บ้าน3หลังสภาพดี กับราคาทั้งหมดเพียง 2,400,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ดูข้อมูลดูบรรยากาศก่อน ติดถนนคอนกรีต2เลน ถนนกว้าง เดินทางสะดวก รถสวนก็ได้สบาย น้ำไฟพร้อมแน่นอนครับ เสาไฟต้นโต บรรยากาศดีวิวทุ่ง ตัวบ้านก็สภาพดี สวยสะอาดทั้งภายในภายนอกครับ ห้องโถงสะอาดกว้างขวาง มีให้3หลังกันเลยทีเดียว ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสระน้ำให้ด้วยครับ ด้านหลังติดเหมืองน้ำสาธารณะครับ ก็คือเป็นคลองส่งน้ำสาธารณะ ด้านหน้าด้านข้างหลังเป็นท้องนาครับ ที่นาวิวทุ่งนานั่นเอง เอกสารโฉนดครุฑแดง โอนให้ฟรีๆครับ ฟรีค่าโอน ไฟฟ้าประปาพร้อม อินเทอร์เน็ตเข้าถึง ใกล้ร้านค้า ใกล้ชุมชน วัดโรงเรียน ไม่เปลี่ยวครับ บรรยากาศดี ใกล้กับอำเภอดอนเจดีย์แค่8กิโลเมตรเท่านั้นเอง พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อที่5ไร่ กับบ้าน3หลังสภาพดีอย่างเงี้ยครับ สุดคุ้มเลยทีเดียวครับ ทำเลดีด้วย เปิดร้านค้าร้านขายของชำได้สบาย อู่ซ่อมรถ ร้านเสริมสวยได้หมดเลย อยู่อาศัยก็ฟินครับ ที่ถึง5ไร่ ทำบ้านสวนโคกหนองนาสบายครับ ใกล้เมือง ใกล้ตัวอำเภอแค่8กิโลเท่านั้นเอง สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ